เหตุผลที่ลูกค้าหลายๆคนเลือกสั่งซื้อผลิตภัณฑ์กับป้าแหวนอย่างแรกเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่าทุกกล่องที่คุณได้รับคือของแท้แน่นอน ตรวจสอบด้วย คิว อาร์ Code จากบริษัท ไม่มีแกะซีล ผลิตภัณฑ์ไม่เสียหายแน่นอนค่ะ คุณภาพระดับนวัตกรรมงานวิจัย ผลิตภัณฑ์ของเราโดยเฉพาะเซซามิน สารสกัดจากงาดำ ผ่านงานวิจัยรับรองและได้ผลลัพธ์จริงจากผู้ใช้จำนวนมาก สุขภาพดีขึ้นเห็นผลจริง และกล้าบอกต่อค่ะ เราดูแลคุณตั้งแต่เริ่มต้นทานจนเห็นผล ไม่ใช่แค่ขายของนะคะ แต่เราพร้อมให้คำปรึกษาและใส่ใจติดตามผลตลอดการดูแลสุขภาพของคุณ มั่นใจได้เลยค่ะ ร้านค้าของป้าแหวนมีมาตรฐาน เป็นร้านค้าออนไลน์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย สั่งซื้อกับป้าแหวนคุณจะได้รับสินค้าสมบูรณ์ปลอดภัย และได้รับบริการแบบมืออาชีพ ถ้าอยากดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก เริ่มต้นง่ายๆค่ะ กดที่โปรไฟล์ป้าแหวน แล้วทักมาปรึกษาฟรีกันได้เลยนะคะ